ระยะทางระหว่างเส้นตรงกับจุดนะครับ ถ้าเรามีเส้นตรงหนึ่งเส้น สมการคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะครับ และมีจุดหนึ่งจุดคือ x 1 y 1นะครับ สูตรของระยะทางตรงนี้จะเท่ากับ absolute ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ หลักการก็คือ d จะเท่ากับเติมค่าสมบูรณ์ไว้นะครับ เพราะระยะทางเป็นบวกเสมอ หลังจากนั้น copy ตรงนี้นะครับ ลงมาข้างล่างเลย ก็จะกลายเป็น ax บวก by แล้วบวก c นะครับ หารด้วย square root หยิบตัวหน้ามานะครับ คือ a กำลังสอง ตรงนี้บวกเสมอนะครับ ต่อไปหยิบข้างหลังมาเป็น b กำลังสองนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาจุด x 1นะครับ แทนลงไปในนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแทนด้วย x 1แทนนะครับ และตรงนี้ก็จะแทนด้วย y 1แทนลงไปนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ จงหาระยะทางระหว่างเส้นตรงไปจุดต่อไปนี้ ข้อที่1นะครับ ให้สมการเส้นตรงนี้มาแล้วกับจุดนี้ เพราะฉะนั้น d ก็จะเท่ากับ absolute นะครับ จะกลายเป็น 3x บวกด้วย 4y ลบ10ส่วนด้วยนะครับ square root หยิบตัวหน้ามายกกำลังสองนะครับ ก็คือ 3 ยกกำลังสองบวกกับตัวหลังก็คือ 4 กำลังสองนะครับ นี้ก็จะกลายหลังจากนั้นเราก็จะเอา 2 ตรงนี้นะครับ แทนกลับลงไปใน x ตรงนี้ แล้วเอา 6 แทนกลับเข้าไปในนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น absolute ของ 3 คูณด้วย 2 บวกกับ 4 คูณด้วย 6 นะครับ แล้วลบ 10 หารด้วย square root ตรงนี้ 3 กำลังสองได้ 9 นะครับ บวกด้วย 4 กำลังสองได้ 16 ก็จะกลายเป็นข้างล่างก็คือ root 25 นะครับ ข้างบน 3 คูณ 2 ได้ 6 นะครับ บวกด้วย 6 4 ก็เป็น 24 แล้วก็ลบ 10 นะครับ 6 บวก 24 ก็จะกลายเป็น 30 30 ลบ 10 ก็ได้ 20 นะครับ ส่วนด้วย รูท 25 คือ 5 นะครับ เพราะนี้ตัดกัน ระยะทางก็เลยตอบ 4 หน่วย ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ สมการนี้กับจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น d ก็จะกลายเป็น absolute นะครับ เราก็หยิบสมการมาวางคือ 6x ลบ 8y บวกด้วย 4 นะครับ ส่วนด้วย square root 6กำลัง2บวกกับลบ8ยกกำลัง2นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำลาย x กับ y ตรงนี้นะครับ โดยเอาจุดไปแทนจุดนั้นก็คือ2นะครับ แทนลงไปในตำแหน่งนี้ก็จะกลายเป็น6คูณ2และลบ3แทนไปในตำแหน่งของ y นะครับ นี่ก็จะกลายเป็นข้างล่างก็คือ6กำลัง2ได้36อันนี้ได้64บวกกันก็เป็นรูท100นะครับ ข้างบนก็เป็น absolute ของ6คูณ2ได้12นะครับ ลบจะลบได้บวก8 3 24นะครับ แล้วก็บวกด้วย4ข้างล่างนะครับรูท100ก็คือ10นะครับ เพราะว่า10คูณ10ได้100ต่อไปข้างบนนะครับ ก็เอา12บวก24นะครับ ก็เป็น36 36บวกอีก4ก็เป็น40นะครับ ถอดแอปมาก็ได้40ตัดกัน ก็เลยตอบ4หน่วยนะครับ ข้อที่2นะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้ และอยู่ห่างจากจุด88เป็นระยะทาง2หน่วยนะครับ วาดภาพขึ้นมานะครับ เราก็จะมีเส้นตรง1เส้น ที่ขนานกับเส้นนี้นะครับ ให้เส้นนี้คือสมการของ 4x ลบ 3y บวก10เท่ากับ0นะครับ เป็นสมการ หลังจากนั้นก็จะมีเส้นตรง1เส้นนะครับ ที่ขนานกับมันเต็มไปหมดเลย แต่โจทย์ต้องการให้มันห่างจากจุด88นะครับ88สมมุติอยู่ตรงนี้ จุด88นะครับ โจทย์ต้องการหาเส้นตรงที่ขนาน แล้วห่างจากจุด88เป็นระยะทาง2หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็คือ2หน่วย เพราะฉะนั้นเนื่องจากเส้นตรงขนานกันนะครับ เราก็จะ copy 2ตัวหน้ามาเลย ก็จะกลายเป็น 4x ลบ 3y แล้วบวก c เท่ากับ0นะครับ เราก็จะหาจุดไปเส้นนะครับ จุดคือ88ไปเส้นนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งขึ้นมานะครับ d จะเท่ากับ absolute 4x ลบ 3y บวก c ส่วนด้วย square root 4กำลัง2บวกกับลบ3ยกกำลัง2นะครับ ซึ่งระยะทางก็คือ d นะครับ โจทย์ให้มาแล้วว่า d ตรงนี้คือ2หน่วย ก็จะกลายเป็น2เท่ากับ absolute เสร็จแล้วก็ใส่จุด88ลงไปนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น4คูณด้วย8ลบ3คูณด้วย8แล้วบวก c นะครับ หารด้วยก้อนนี้ได้4ก้อนนี้10ก้อนนี้4กำลัง2 16นะครับ บวกกับ9ก็เป็นรูท25นะครับ ก็จะกลายเป็น5ดัน5ตัวนี้กลับขึ้นไปคูณฝั่งนี้นะครับ5คูณ2ก็จะกลายเป็น10จะเท่ากับ absolute ของ8 4 32นะครับ ลบด้วย8 3 24 บวก c ก็จะกลายเป็น f ของ8บวก c เท่ากับ10นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรแล้วได้10ใส่ค่าสมบูรณ์นะครับ แสดงว่า8บวก c ก็จะเป็นได้ทั้ง10หรือ8บวก c ก็เป็นได้ทั้งลบ10นะครับ c ก็เลยกลายเป็นย้าย8ไปนะครับ c ก็จะกลายเป็น2ต่อไปย้าย8ไป c ก็จะกลายเป็นลบ18นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ออกมานะครับ ก็จะมี2สมการ นั่นก็คือเส้นตรงที่ชื่อว่าอันนี้ก่อนนะครับ 4x ลบ 3y แล้วเราก็เลือก1ตัวนะครับ ก็คือเราเลือก2ก่อนก็ได้ ก็จะกลายเป็นบวก2เท่ากับ0กับอีกสมการหนึ่งคือ 4x ลบ 3y แล้วเราก็เลือกลบ18นะครับ เท่ากับ0เหตุผลที่มี2เส้นนะครับ เพราะว่าจุดที่ห่างจากจุด88นะครับ ก็จะมี2ทาง คือมีเส้นบนกับเส้นล่างนะครับ ก็เลยเป็น2คำตอบตรงนี้
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ